คนน้องที่บ้านก็งอกอะคางดกกันนี่ แม่น้องนุ่ม
ธรรมชาติบ้านนะโต
พี่มันเนี่ย โอ้ได้ไหมครับวันนี้
ได้พอกินวันนี้
โอ้ได้เยอะเลยนี่มีแต่เห็ดละโงกเลยครับนี่พี่น้องเอ้ยนี่
นี่ บาปอันเจียลอันสองซอยเลยนี่
โอ้นี่ได้ไหมครับนี่ไหนดูหน่อยครับ
นึกเคยแต่เจียลคลู
โอ้เห็ดยางเนาะนี่เต็มเลยพี่น้อง
រួយចូលអស់
เย็นเนื้อ
អញមើលអញទេ
ทางนี้ได้ไหมเนาะอู้
នេះได้ลูกน้อยๆนี่นี่นี่
พุ่งลูกบานเจริญเลย อู้ได้เยอะแท้นอพี่น้อง
cái nu cái đàn men mu ki mơ skill hiếm man đen
โอ้นี่ ได้ลูกหน่อยนี่
ลูกน้อยลูกน้อย
thế và con cruj cho
เห็ด อะไรครับนี่ เห็ดโคน
เห็ดโอ้ยเห็ด
hả
เห็ดกันจูระ
เห็ดโคเห็ดโคน
บัด นี่ดบนี่ เบียดเพลา
เตรบอล ចូលហើយពីផ្លូវខាងមុខត្រេ
อาราบ้านของเพลาเลยมือตะกายหลังเอ็นอ่อนนี่ข้างเพลานี่
នៅ ក្រោយនេះគេ នៅនេះគេ បានទៅ
คงที่กรอยให้
โอ้นี่ก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ยได้เยอะอยู่เนาะ
អើយមើល នេះបាន អុយណា ណែ អឺអាកូននោះក៏បានណា មេវាក៏បាន ទៅស្នងហើយ
หน่อไม้ก็ได้นี่ โอ้ได้ทุกคนเลยโอ้
តែតែមក
วันนี้รัฐบาลเจริญ
បើគាត់នេះវាមាន
ของบ้างอัน ច្រើនด้วย
โอ้ได้เยอะอยู่ครับนี่
ชมุนมัน
มีแต่เห็ดละโงกกับเห็ดไอ้นั่นพี่น้อง
ចោះអប
เห็ดมุนมุน
เห็ดไอ้อะไร
កនេងបាន ស្នំ
เห็ดโคนนะครับ
បាន ស្នំត
โอ้
បាន
ហឺអារ៉ា
ได้ไหม
មក
នេះ
ยกครูโนมาได้ไหม
សាបង អើយទៅ នេះបានស្នំ គ្រឿង
កមូន អា នោះអានោះបាន ច្រើន នេះខន រ៉ាខនបអ៊ី
โอ้นี่ก็ได้ครับได้ทุกคนเลย
ណែអូគេបានជួលស្បែកមួយ
โอ้นี่ก่อนเนาะ
អេ អើយ ប្រទេសនេះមក
ในเยอะเยอะมามือต้องจับ
នេះ មកចអេតហើយនេះនេះ ចូល អា
จับตัวทมโอ้ทมเลย
អូយទូចលេះ នេះ ស្ដីទេ
បនគូហូបាយ <laughs> មានតែ មើល
โอ้อันนี้เห็ด เห็ดปวกตาบเออพี่น้องเนี่ยโอ้ย
ណែមានណា
กำลังขึ้นเลยครับที่บุรีรัมย์เนอะใครอยากได้ก็ มาเก็บเอาเด้อพี่น้อง
អួយមកមើលមកបានមើលខាងឯង
อุ้ยบ้านละออแล้วเนาะ
មើលងកងកមែនណា
กระงอกป่ะเนาะ
អេងទេនោះ
โอ้ยนี่เห็ด เห็ดละโงกพี่น้องนี่เดี๋ยว ไข่เท่าไข่ห่านเด้อนี่ ใหญ่เลยพี่น้องโอ้นี่ อันนี้เห็ดละโงกครับพี่น้องละโงกขาว ใหญ่อยู่
បានបេះណា កូនភាសា បងអើយនោះឲ្យបាននោះអឺបានទៅនឹមណាកូននោះ
ได้ทุกคน
អើយបានកញ្ចូលអានោះមួយទៅនោះអាកញ្ចូល
នេះ
ได้ทุกคนเลยครับ
អឺ នេះមែន
បានគួល
นี่บรรยากาศ
អារី ទៅណាបងអើយ
ក្បាលអានោះវាជាចា
អេត
กำลังพักทานข้าวกันนะครับ เดี๋ยวหาต่อครับ
มันเรกนี้ค่ะ แล้วก็นอนรวมนะจ๊ะ
បងអើយเนื้อแน่ไม่โดย เฮ้ยมามาเรียน
ច្រើនបានស៊ីគ្រប់เลยสัตว์
นึกจะนำบ้านเฮ้ยโจนบ้าน
โอเค
ลง
อืม